สำหรับยิ้มคือ passion เวลาเรามีอุปสรรคอะไรใดๆเราก็ยังมีแรงที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ค่ะเพราะเรารักมันเราอินกับมัน สวัสดีค่ะชื่อยิ้มนะคะศศิวิมลเพชรน้ำสินค่ะก็เป็นเจ้าของร้าน AmpersandGelato ค่ะ 8-9 ปีที่แล้วอะค่ะไอศกรีมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีรสชาติมากนักให้เราเลือกอะค่ะเราก็เลยคิดว่าทำเองเลยแล้วกันก็น่าจะมีแบบคนที่ชอบแบบเราอะค่ะคิดว่าเราลองเปิดเป็นธุรกิจดูค่ะ อยากบอกว่าจริงๆกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอะค่ะเพื่อนๆเขาแชร์กันมาในไลน์ค่ะว่าเนี่ยมีคอร์สแบบน่าสนใจค่ะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกออนไลน์อะค่ะที่แบบสอนพวกโซเชียลมีเดียค่ะแล้วก็ล่าสุดที่เรียนเนี่ย street food ค่ะเขามีโครงการเยอะมากเลยค่ะที่ชอบมากที่สุดคือ connection เพราะว่าเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานก็อยู่ในแบบอุตสาหกรรมอาหารนะคะเวลามีแบบมีงานหรือว่ามีแบบข้อมูลใหม่ๆก็จะแชร์กันค่ะอันนี้เป็นประโยชน์มากค่ะ เรื่องของนวัตกรรมกับเทคโนโลยีเนี่ยแทบจะทุกส่วนของการทำธุรกิจเลยค่ะก็ตั้งแต่การผลิตนะคะที่เราต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตแต่ว่าล่าสุดทีมได้นำมาใช้เลยก็คือเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าจากเครื่องคิดเงิน POS แบบนี้ค่ะคิดว่าเราควรจะทำโปรโมชั่นจากยอดประมาณเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยค่ะคือการที่เรารู้จักลูกค้าเนี่ยก็ทำให้เราเซิร์ฟลูกค้าได้ในสิ่งที่เขาต้องการ การทำธุรกิจเนี่ยคิดว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือความจริงใจต่อลูกค้าควรทำในสิ่งที่ดีมีคุณภาพแล้วก็บอกลูกค้าอย่างตรงไปตรงมา